สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ในการทำพิซซ่านาโปลีนะครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นที่เหลือแต่แฮมนะครับ เหลือแต่ซอสมะเขือเทศแฮมชีสนะครับ โอเค มาเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ คุณใส่นมไปที่แป้งนะครับ ถ้าใส่เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำอย่างนี้จนกว่ามันจะเป็นก้อนๆนะครับ ต่อไปคือ หยิบแป้งออกมานะครับ เมื่อคุณนวดนมกับแป้งเสร็จนะครับ แล้ว มาเทน้ำมันตรงนี้นะครับ แป้งมันจะได้ไม่หนืดตอนนวดมันอีกรอบนะครับ มันจะได้ไม่หนืดนะครับ โอเค แล้วก็มาวางแป้งตรงนี้นะครับ หลังจากที่คุณหยิบแป้งออกมาแล้วนะครับ ให้คุณ นวดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ นวดอีกรอบหนึ่งด้วยการใช้สิ่งนี้นะครับ แต่สาเหตุที่ผมไม่ใช้ อุปกรณ์นวดแบบของอิตาเลียน เพราะว่าอันนี้มันน่าจะทันสมัยกว่า เพราะอันนี้มันใหญ่กว่านะครับ มันนวด แบบนี้นะครับ โอเค ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเรียกว่าสากนะครับ มันจะทันสมัยกว่าแป้ง สิ่งนวดของอิตาเลียนนิดนึงนะครับ โอเค นวดอย่าเกินเป็นขาวๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเกินเตาของเรานะครับ แป้งมันส้มได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ โอเค นวดจนกว่ามันจะ ขนาดพอนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ แต่ ขอผมซ่อมแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ให้มันมีรู โอเค เสร็จแล้วนะครับ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็นวดต่อ ต้องแผ่มันเพื่อทำให้มันเป็นกลมๆนะครับ โอเค แบบนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือ ใส่ ซอสมะเขือเทศนะคะ โอเค บีบซอสมะเขือเทศนะครับ แล้วก็ ใช้ช้อนเพื่อทำให้มัน กว้างใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค ถ้า มันเป็นกลมๆอย่างนี้นะครับ อย่าเลยแป้งนะครับ โอเคทาซอสมะเขือเทศเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือ ใส่แฮมนะครับ ใส่แฮม ใส่ตามใจที่คุณชอบเลยนะครับ เป็นแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ตรงกลางด้วยนะครับ จริงๆก็ใส่ตามใจชอบนะครับ ใส่แบบไหนก็ได้เลยนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแก้แป้งให้มันเป็นกลมๆนะครับ โอเคทำแป้งให้มันเป็นกลมๆเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือใส่ชีสนะครับ โอเค พอใส่ชีสไปปุ๊บ ให้เราแผ่กระจายชีสไปรอบๆพิซซ่าเรานะครับ โอเค โอเค พิซซ่าของเราเสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกขั้นตอนเดียวนั่นก็คือไปอบนะครับ ซึ่งชีสที่ผมใส่มาคือชีสมอสซาเรลล่านะคะ โอเค เอาไปอบเลยนะครับ โอเค จะอบแล้วนะครับ ตอนนี้พิซซ่าเราก็เสร็จแล้วนะครับ โอเคเรามาลองมากินกันเลยนะครับ ปึ๊บ นี่เท่ไหมครับ เนี่ย เท่ไหมครับ
เท่ครับ น่ากินมากเลยครับ
พิซซ่า นาโปลีนะครับ อร่อยจัง อร่อยที่สุดเลย อร่อยจัง อร่อยที่สุดเลย อร่อย ทนไม่ไหวแล้วอยากกินต่อ ตอนนี้พิซซ่าเรากลายเป็น Pac-Man แล้วนะครับ เหมือนไหมครับ
<laughs> เหมือนครับ
อร่อย อร่อยจัง เดี๋ยวผมไปทานต่อให้หมด ก่อนนะครับ ถ้าใครอยากลองแบบนี้นะครับ ก็สามารถไปทำได้นะกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย